ครับพี่น้องครับ ก็คือหลังจากดีใจ
ก็ต้องหาแนวฉลอง
สุดอีหลีต้องหาแนวฉลองครับไปให้ทีมงานครับ นี่ครับสั่งแล้วเนื้องัวครับ
ใจอยากแบกขาไปหมดเลยเลย
ตี
เงินบ่พอ
<laughs> ครับ แม่ค้าก็เป็นตาหักพี่น้อง ครับ เนี่ยครับโอ้ใหม่ๆเลยครับนี่
หาอยู่กับหนีไหม
ครับ อยู่เขียงเลยครับนี่อยู่เขียงเลยครับ ดีใจเนาะดีใจ
ดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม
ว่า ออกได้จังไดเนี่ยออกอีดิพระบิดาโจบอกว่า ขั้นให้ห้าสิบบาทไปกับบ่ถือเด้
บ่คันมีแบงค์ห้าสิบนี่บ่ถือ
บ่ถือเมียน จำเบอร์เอิญว่าบ่มีแบงค์ห้าสิบเราให้เขาไปหกสิบบาทก็เลยถือศูนย์หก
บังเอิญของบังเอิญก็ไม่ใช่นั่นน่ะมาขายลอตเตอรี่บัดนี้
เมียนไม่เที่ยวกันเล็ด ทักมาซื้อพร้อมบัดนี้
แม่เซี่ยวก็หายไปหลายมื้อ
เมียน มื้อนี้โสดพะนะท่าน
อ๋อ
อืม มาเบิ่งก็บอกเมาก็เลยได้
คนโสดนี่มันดวงดีดิ
ครับ แม่นคนโสดดวงดีด้วย
อันนี้เมียมาอยู่ดวงดี
เบ้
เป็นพันพันหกร้อยจ้ะ
ยว่าดี พันหกร้อยเดี๋ยวโอนให้ครับเดี๋ยวโอนให้ พอปะ พออยู่ได้เนาะ
พออยู่รวมทั้งเบิดมันประมาณ เกือบห้าโลเนาะ
แม่นจ้ะ
อันนี้สามโลนปะสาม
สี่สี่โลแปด
อืมสี่โลแปดก็เดือประมาณนี้
อ่า
พันหกร้อย
ครับ ครับได้แล้วครับเนี่ยไปหลังเวทีมือแรงไปเบิ้งหมอลำนะครับสาวน้อยเพชรเพลง
จ้ะ
ครับ
ที่ประกันผ่านที่ประกัน
แมน
หมอลำบ่จ้ะ
แมนไปซื้อไปทีมงาน
อ๋อจ้ะ จะไปอยู่จ้ะ
ไปอยู่เนาะเดี๋ยวพ่อกันอยู่หลังห้านอยู่หน้าห้านไม่อยู่หลังห้านโอ้ย
ไปเห็นหลังๆไงผมจะปลา
เอาเขาปกติเขาอยู่หลังห้านเรียกกันครับ
นี่เรา รุดปากมาเลย
เอาโอเคครับเดี๋ยวพ่อกันมาแล้วครับ ร้านนี้กันเนี่ยเขียงเนื้อเจ๊ทองครับ
เจ๊ทองจ้ะ
พี่น้อง
มีตลอดจ้ะ
มีตลอดเลยเนาะเบิร์ดขาเบิร์ดขาเล่นบ่เบิร์ดเฮ็ดเบิร์ดเฮ็ดเลยเนาะ
จ้ะเบิดและก็เฮ็ดเบิดและก็เฮ็ด
อื
ขามือละสองสามตัว
ม อืม ถ้าพี่น้องมาวังสามหมออยากกินเนื้อ
จ้ะ
มีเบอร์โทรศัพท์ป่ะครับ
เอ่อ เบอร์ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่
ศูนย์หกหนึ่ง ศูนย์สองสี่
เก้าศูนย์สามเจ็ด
เก้าศูนย์สามเจ็ดครับคันอยากได้ก็คือ โทรมาเบอร์นี้เลยเนาะเอาอีกรอบครับ
จ้ะ ศูนย์หกหนึ่งศูนย์สองสี่เก้าศูนย์สามเจ็ดจ้ะ
ครับผมเนี่ยร้านเขียงเนื้อเจ๊ทองครับ นี่มาซื้อเนื้อกันป่ะครับเนี่ย
ครับ
หัวแรงไปเบิ่งหมอลำเด้อ
ครับครับ
สาวน้อยเพชรแพง
ฝนสิบ่ตกห้ำบ่
บอกว่าฮัมบ่ฮัมข่อยโทรหาพระอินทร์ไปแล้ว
บ่
แมน
ไปเข่าฟองมาแล้ว
ไปเข้าเฝ้ามาแล้วครับ
เอาเนื้อเสือครับโลนึง
โอเคครับพี่น้องไป ไปซื้อผัก ไปซื้อผักซื้อ โอ้ยได้กินเนี่ยย้อนไม่เซียวเนาะเนาะ ถือว่าเป็นอีอย่างที่พอเหมาะพอเจาะพอดีโซกหลายอย่างนี่มั้ยนี่
แม่น
ไปหาไอ้เพชรสหรัฐก็ถือว่าเป็นโซกเด้
อืม
ที่มีโอกาสได้ไปนั่งคุยน้ำเราแบบนั้นบ่
จากเราเป็นไผเนาะ
ถามข่าวสารทุกข์สุขดิบอย่างเก่งก็คือได้เบิ่งทั้งโทรศัพท์ ได้เบิ่งทางทีวี
อืม
หรือว่าไปสัมผัสแค่หน้าเวทีตัวเดี๋ยวนี้เราไปคอนเสิร์ตแล้วก็คือเบิดซิทแล้ว
เราเฮ็ด
เมียน
เอ่อธุรกิจอย่างเดียวเลย
เราธุรกิจครับน้ำปลาร้าตำนัว
ตำนัว
ตำนัวร้านอ่าตำนัว คอฟฟี่ช็อปดีวะแม่นบอก
แม่นครับเป็นร้านกาแฟบรรยากาศดี
ตำนัวคาเฟ่
อืม
ตำนัวคาเฟ่ครับ เช้านี้บอสโจก็พาไป
กลับมากลับมา
กลับมากับมาโศกเลยมาพ่อแม่เซียวอยู่กลางไร่อีกพ่อลอตเตอรี่อีก คนเมาหมู่เช้ามาขอเงินห้าสิบบาท เป็นอย่างที่เหมาะเจาะครับมือแรงกับคาดว่าคอยคนอันเนี้ย
ครับ
ครับฝากพี่น้อง
ขอให้
ทั้งซองสามเอ้ยซองสามหมอหวังสามหมอครับ หรือว่าพื้นที่บริเวณใกล้เคียงครับให้มาให้กำลังใจสาวน้อยเพื่อนแพงหลายเลยครับเด้อ ครับ โอ้ดีใจได้เงินอื่นๆหลายกว่านี้ก็สร้างมันบ่คือเงินถือเลขดอกผู้ใดบ่ถือเลขเดี๋ยวบ่มีความรู้สึกนี่หรอก
อืม
อีหลีตัวมันซื้อแต่นี่ไปหาเบิดปีก็บ่ถือเด้
มันบ่แม่นถือง่ายๆเนาะ
เมียน ถือว่ามื้อนี้ดีใจครับดีใจ พระบิดาโจ
ไม่ใช่โจถ้าพระบิดาบ่ซื้อ
คันมัน คันคันในกระเป๋าน่ะมีเงินใบห้าสิบมันวะ
แต่สิบ่ถือ
ก็ยิบ่ถือนะครับจังไดคันมาขอห้าสิบให้หกสิบนี่ไหม ก็คือบ่ให้แปดสิบซะเนาะ
แค่นั้นแหล้วแต่ก็เอาให้แบงค์ร้อยดิ
อ่ากับแบงค์ร้อยในกระเป๋าบ่มีบัดเนี่ยมีแต่แบงค์พันกับแบงค์ยี่สิบบัดเนี่ย
สี่สิบก็ได้เด้
เออ สี่สิบก็ได้
แต่ให้หกสิบ
แต่ให้หกสิบ อืม เพลงผัวนอกสมรสไอ้เวทฟังเราแล้วก็ว่าป๊าดมาอีกมาอีกเนี่ย
กับมวน
มวนให้อาจารย์ได้ฟังหลายๆอาจารย์ก็มาอีกมาอีกเพลงนี้
มวนดี
แม่นครับก็ฝากพี่น้องพี่น้องตอนปล่อยเพลงปั๊บก็ครับสนับสนุนกับบอสโจคือเก่าล่ะ
ให้กำลังใจกัน
เราเป็นคนดีครับเฮ็ดอันนี้ก็ดี โอ้พี่น้องคุณไหม
ทางลาดยางคือลาดขาวแท้
ทางลาดยางขาวแท้ คลิปนี้ก็ขอบคุณเมเซียว
ขอบคุณคนขายลอตเตอรี่
ขอบคุณคนขายลอตเตอรี่ขอบคุณบอสโจ
ขอบคุณคนเมา
ขอบคุณคนเมา
ขอบคุณไผอีกเนี่ยนะ
ขอบคุณไปอีกขอบคุณเขียงเนี่ยที่มันเฮ็ดใหม่ๆ
เนี่ย
ขอบคุณทีมงานที่อีได้กินเอา
ขอบคุณเบิดละ
ขอบคุณเบิดเลยครับพวกนี้
ไหวฮอดต้นไม้ไหวฮอดเสากิโลเสาไฟฟ้าพุ่น
ครับมื้อนี้ก็เป็นดีใจหลายๆอย่าง ครับ กะ โอ้ใจวางไหนคนถือเลขมันก็ดีใจเนาะเบิดความสิเว้าไหม
ดีใจหุ่มๆเลย
ดีใจหุ่มหุ่มแปลว่าหยังหุ่มหุ่ม
ดีใจหุ่มๆเลย
ลุ่มลุ่ม ครับ ตลาด วังสามหมอครับตลาดใหญ่ป้าร้านค้าร้านขายเพิ่นครับเจริญเนาะวังสามหมอ ตอนนี้ไปหาซื้อผักที่ตลาดครับ
ใกล้สิฮอดแล้ว ว่าอยู่ อีหลาขายเนี่ยว่าอยู่ตรงข้ามโลตัส นี่
ใช่ละ
นี่เด้
นี่ตลาดสดครับ เอาทุเรียนไปกินกับจุได้บ่ฮึ
พามาเนี่ย ไอ้เติมพญายัดแล้วมันกินหมกม่วงสมกับแก้วขม
อืมเอาชิ้นนี้ชิ้นนี้ตีไฟไป
เอาแต่สิว่าไปน้ำกันดึก เอาคันนี้ออก
ใส่ ครับมาซื้อผัก พบพบอยากได้ผักอันนี้น้ำ พบ นี่
หักยางเบิ่งก่อนบ่
เดี๋ยวเอานี้ละ
ห้าบาท
เป้าไปคำได้ซื้อผักเทียบน้ำ นี่ต้นหอมเมื่อกี้
ครับหอมห้าบาทห้ามัดเช่าครับ ห้ากรัมยี่สิบครับแค่ร่วมนั่งก็ได้นะครับห้ากรัมเช่า สี่แล้วครับ
เอาผักอันนี้ แมน แน่เด้
หืม
นี่เด้
มันบ่ค่อยงามดอกเอาอยู่บ่ เอาอื่นไปเลยซีเหล้า
ใส่รสใส่พร้อมหอม
ใส่ลวก
ใส่เอาเอาสองอัน เอา เอาพี่น้องได้อันนี้ละยีไป เฮ็ดซูพี่น้องคนไว้เขากิน บักนาวให้อ้ายใส่ร้อยเลือด ร้อยบีบร้อยเอาเสือกมันใส่เด้ แม่น เออพริกลูกโดด เอาโอเคพี่น้อง เข้าไปเบิ่งคลิปตอน
ถ้าเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกิน
ฉลอง ครับครับขอบคุณครับสำหรับคลิปนี้ครับ